นี่เหยียบกับผมดีกว่านี่โอ้โห เรามาเหยียบกันนี่อ้าว มีการเก็บเอาไปทำถ่านเมื่อเช้าไปดูมานะครับ มีการไปแปรรูปนะครับ เอาใบไม้ไปบดอัดก้อนทำเป็นถ่านขึ้นมา มีการชิงเก็บก่อน ท่านมีป่าไม้ ท่านมีความอุดมสมบูรณ์มากถึงขนาดนี้ ดีใจมากขึ้นไปอีกวันนี้เราได้เห็นอนาคตนะครับ ของจังหวัดลำพูนของอำเภอลี้
ชีวิตไร้ฝุ่น PM 2.5 ค่ะ
และนี่ก็ถือว่าเป็นสัญญาในการเปิดพร้อมกัน